สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ และขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Guru ครับ รายการเพื่อคนรักหนังเพราะเราจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเสาร์แรกของปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันแล้วนะครับ แต่ใจยังคิดนะครับว่าหลายคนเนี่ยเขาคงยังออกท่องเที่ยวกันอยู่นะครับ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็แน่นอนครับ ยังเป็นวันหยุดที่ยังเหลืออีกหนึ่งวันนะครับ ที่ก่อนที่จะเริ่มต้นการเรียนหรือว่าการทำงานกันในวันจันทร์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ครับใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่าแล้วกันนะครับ ชาร์จแบตตัวเองให้เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็จะได้มีพลังในการเดินหน้าต่อไปสำหรับปีใหม่นี้นั่นเอง ส่วนภาพยนตร์ใหม่ๆนะครับที่เข้าฉายก็ยังคงมีมากมายเช่นเคยเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆจากทาง เอส เอฟ นั่นเองนะครับ มีให้คุณผู้ชมกันเพียบกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับต้องสมัครนะครับกับการเป็นสมาชิก เอส เอฟ Plus นั่นเองนะครับ เพราะว่าสมัครฟรีและก็ยังมีโปรโมชั่นมากมายรอคุณผู้ชมกันอยู่นะครับยังคงสมัครได้นะครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาหรือว่าสมัครช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซินิมา ดอท คอม ก็ได้เช่นกันนะครับเอาละครับเราได้เวลานะครับไปติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นที่น่าสนใจของทาง เอส เอฟ กันในช่วง เอส เอฟ News กันนะครับ
ช่วง เอส เอฟ News
ใครที่กำลังหาของขวัญที่ทั้งอิ่มอร่อยและก็ถูกใจทั้งผู้รับ เอส เอฟ ขอนำเสนอเซตกล่องป๊อปคอร์นจาก Super Lock นะครับ กับชุด เอส เอฟ Pop Pop Celebration Super Lock ประกอบด้วยถังป๊อปคอร์น Super Lock Bucket ขนาด สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร พร้อมป๊อปคอร์นจำนวน หนึ่ง ถัง บรรจุมาในถังฝาปิด Super Lock แบบสุญญากาศ มีฝาล็อก สี่ ด้าน ปิดสนิท ป้องกันอากาศ อันเป็นสาเหตุของการออกซิเดชันมาพร้อมกับเทคโนโลยี Microban ที่ช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย ทนเย็นติดลบได้ถึงลบ ยี่สิบ องศา Freezer Safe มีเลือก สอง แบบสีเขียวและสีแดงราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท พิเศษเพิ่มเพียง ห้าสิบ บาท รับน้ำอัดลม สามสิบสอง ออนซ์จำนวน หนึ่ง แก้ว จำหน่ายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สาขาที่ร่วมรายการ แล้วทาง เอส เอฟ ก็อยากจะชวนให้คุณผู้ชมนะครับ มาลิ้มลองความกรอบอร่อยไปกับ Corn Sticks ขนมข้าวโพดอบกรอบอร่อยแบบไม่มีกั๊ก มีให้ได้เลือกอร่อยถึง สาม รสชาติ Corn Stick Tomato รสมะเขือเทศ Corn Sticks Nori Seaweed รสโนริสาหร่าย และ Corn Sticks Sour Cream รส Sour Cream และหัวหอมขนาด สี่สิบ กรัมครับ ราคา สี่สิบ บาท พิเศษครับ เมื่อซื้อ combo set ชุดใดก็ได้สามารถรับสิทธิ์แลกซื้อ Corn Sticks ได้ในราคาพิเศษ สามสิบ บาท จำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาครับ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซินิมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันในช่วง Movie Guru Highlight กันแล้วนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์ให้คุณผู้ชมกันอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเราครับ
ช่วง Movie Guru Highlight
หลังจากมีทีเซอร์ประกาศว่าภาพยนตร์เรื่อง Godzilla X Kong Supernova กำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำ แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวเพิ่มเติมออกมาแล้วนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการเพิ่มตัวร้ายสุดโปรดเข้าสู่ภาพยนตร์ Monsterverse แล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla X Kong Supernova เป็นภาคต่อของ Godzilla X Kong The New Empire ที่ฉายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็สามารถทำรายได้ทั่วโลกมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทางสมาคมนักเขียนบทแห่งสหรัฐอเมริกาได้โพสต์ว่าจะมี Space Godzilla ปรากฏตัวอย่างเป็นทางการใน Monsterverse ในภาพยนตร์ภาคต่อเรื่องนี้ ซึ่งก็จะเป็นตัวร้ายหลักของภาพยนตร์เรื่องใหม่นี้ด้วยค่ะ สำหรับ Space Godzilla ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus Space Godzilla ของ Toho ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งตัวละครนี้ก็ถูกอธิบายว่าเป็นโคลนที่กลายพันธุ์ของราชาแห่งสัตว์ประหลาด สร้างสรรค์โดยเคนโชยามาชิตะ และฮิโรชิ คาชิวาบาระ หลังจากเปิดตัวในภาพยนตร์แล้ว สัตว์ประหลาดจากต่างดาวตัวนี้ก็ปรากฏตัวอีกครั้งในรายการทีวี แต่ภาพยนตร์ภาคต่อของ Monsterverse ที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งสำคัญครั้งที่สองของ Space Godzilla ในภาพยนตร์ ดังนั้นแฟนๆของภาพยนตร์เรื่องนี้รอชมกันให้ได้นะคะ ปลายเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
Weapons free. Kill target on
มาต่อกับตัวอย่างใหม่กันบ้างนะคะ เริ่มกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Shelter ภาพยนตร์แอคชั่นบล็อกบัสเตอร์ประเดิมปี สองพันยี่สิบหก ของมงคลเมเจอร์ ที่นำแสดงโดยแอคชั่นสตาร์ตัวพ่อแห่งยุค เจสัน สเตแธม และพ่วงกับสายแอคชั่นสุดเดือดไม่แพ้กันอย่างริกโรมันวอลกับเรื่องราวของอดีตที่ตามหลอกหลอนทำให้เขาต้องกลายเป็นผู้ถูกล่า เตรียมลุ้นระทึกไล่ล่ากระหน่ำระห่ำท้านรกกับภาพยนตร์เรื่อง Shelter ต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
What's your favorite thing about Emma?
ส่วนใครที่ชอบแนวโรแมนติกคอมเมดี้ขอแนะนำภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ The Drama จากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ ที่จะเข้าฉายต้นเดือนเมษายน โดยจะเป็นการประชันบทบาทระหว่างเซนเดยาและโรเบิร์ตแพตตินสัน ถือเป็นการจับคู่สุดเซอร์ไพรส์ระหว่างสองนักแสดงระดับแถวหน้าแห่งยุค สำหรับเรื่องราวก็จะเกี่ยวกับคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังจะแต่งงาน แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับพลิกผันอย่างไม่คาดคิดก่อนถึงวันสำคัญ ภาพยนตร์เรื่อง The Drama ได้คริสโตเฟอร์ เบิร์กลีย์ผู้สร้าง Dream Scenario ที่เคยเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำมาแล้ว มากำกับการแสดงและเขียนบทภาพยนตร์ ดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่อาจจะคล้ายกับชีวิตคู่ของคนในยุคนี้หลายๆคู่เลยนะคะ แต่จะเหมือนแค่ไหนต้องลองไปชมกันเองในโรงภาพยนตร์ค่ะ เปลี่ยนมาชมแนวระทึกขวัญอาชญากรรมกันบ้างนะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง Normal ภาพยนตร์จะเล่าเรื่องราวของเมือง Normal ที่น่าจะเป็นเมืองที่สงบเงียบไม่มีพิษมีภัย ซึ่งยูลิซิสเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องมารับบทบาทเป็นนายอำเภอชั่วคราวของเมืองเล็กๆ เงียบสงบแห่งนี้ หลังจากนายอำเภอคนก่อนเสียชีวิตอย่างกระทันหัน แต่เมื่อธนาคารของเมืองถูกปล้น โดยคู่รักจากต่างเมือง เขาก็มาถึงที่เกิดเหตุ และพบว่าเมืองนี้กำลังซ่อนความลับที่ชั่วร้ายเอาไว้ และทุกคนตั้งแต่บาร์เทนเดอร์ไปจนถึงบาทหลวง ต่างก็มีส่วนร่วม และตอนนี้ยูลิซิส ผู้ซึ่งก่อนหน้านี้มุ่งเน้นแต่การหนีจากปีศาจในอดีตของเขา ต้องเปิดเผยความจริงทั้งหมดของแผนการสมคบคิดทางอาชญากรรมของเมือง ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายรอบปฐมทัศน์ในโปรแกรม Midnight Madness ที่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตรอนโตปี สองพันยี่สิบห้า ไปแล้วค่ะ และมีกำหนดฉายในโรงภาพยนตร์ในสหรัฐอเมริกากลางเดือนเมษายนปีนี้
Welcome to Normal.
ปิดท้ายกับตัวอย่างแรกสุดมันของภาพยนตร์ที่สร้างจากวิดีโอเกมชื่อดังอย่าง Street Fighter ซึ่งเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะเป็นฉบับ Live Action และเราคงต้องรออีกประมาณ สิบ เดือนต่อจากนี้ กว่าจะได้ดูหนังแบบเต็มตาเต็มจอประมาณปลายปี สองพันยี่สิบหก ในโรงภาพยนตร์แน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ